เจริญพร คุณนัท พี่เจี๊ยบเนาะวันนี้เห็นว่า ติดธุระทั้งคู่เราปิดกล้องเลย โอเคเจี๊ยบเดินทางใช่ไหมฮะ คุณนัทกำลัง ชักชวนลูกสาวอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะสวดมนต์รอแล้วกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันตมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดียามเช้าน้องมณี เจริญพร พร้อมเนาะ น้องมณีเมื่อคืนนอนกี่โมง
เมื่อคืนนอนกี่โมง ไม่รู้4 ทุ่มครับ
อ๋อ 4 ทุ่มอ่ะงั้นเราเริ่มเลยนะครับ อันนี้พูดถึงเหตุแห่งอันตรธานของคำสอนเนาะ ทรงบอกเหตุแห่งอันตรธานของคำสอนเปรียบเสมือนกลองศึก ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมี กลองศึกของกษัตริย์ชื่อทสารหะเรียกว่าอานกะมีอยู่ เมื่อกลองอานกะนี้มีแผล ผลิ แผลแตกหรือลิ พวกบรรดา พวกกษัตริย์ทสารหะได้เนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่ม เสริมลงในรอยแตกของกลองนั้น ทุกคราวไป ภิกษุหลายเมื่อเชื่อมปะเข้าหลายครั้งหลายคราวเช่นนั้นนานเข้าก็ถึงสมัยหนึ่ง ซึ่งเนื้อไม้เดิมของกลองนั้นหมดสิ้นไป เหลือแต่เนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุทั้งหลาย สุตตันตะ คำสอนเหล่าใด ที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมาย ความหมายซึ่งนะเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี จักไม่เงี่ยหูฟัง จักไม่ตั้งจิตเพื่อรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาควรเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดมีนักกวีแต่งขึ้น เป็นคำร้อยกรองประเภทกาพย์กลอนมีอักษรสละสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำสอนของสาวก เมื่อมีผู้นำสูตร ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักฟัง ด้วยดีจักเงี่ยหูฟัง จักตั้งจิตเพื่อรู้ทั่วถึง และจักสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนไป ภิกษุหลายความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้น ที่เป็นคำสอนของตถาคต เป็นข้อความลึกซึ้งมีความ ซึ่งเป็นขั้นโลกุตระ ว่าด้วยเรื่องสุญญตา จักมีได้ด้วยประการอย่างนี้แหละนะครับอันนี้ก็คือเล่าเรื่องประกอบจริงๆแล้วเคย หยิบพระสูตรตอนนี้มาพูดเมื่อครั้งก่อนๆนะตอนที่อ่านพระไตรปิฎกช่วงแรกๆนะครับ ใจความของ พระสูตรนี้พระเจ้า ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าในสมัยหนึ่งเนาะมีกษัตริย์ พวก พระสารหะ มีกลองชื่ออานกะ กลองเนี่ยคือปกติจะทำจากไม้เนาะ แล้วก็ หุ้มหัวท้ายด้วย หนังสัตว์นะปกติก็เป็นหนัง วัวใช่ไหมฮะ พอมันเริ่มแตกก็เอาไม้มาแปะมาโปะ มาต่อนะมาเสริมทำเป็นลิ่มสอดเข้าไป ไปไปมาสุดท้ายก็เลย กลายเป็นไม้อื่นไปหมดเลยเงี้ย คำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ศึกษานะที่อาจจะใช้คำว่าภิกษุจริงๆแล้วคือชาวพุทธเนี่ยนะคือณตรงนั้นเนี่ยอยู่ต่อหน้าภิกษุพระเจ้าก็ยกตัวอย่างภิกษุใช่ไหมแต่โดยความหมายคือสาวกพระเจ้าที่แบบ ไม่ได้ศึกษาธรรมะของพระเจ้าโดยตรงอ่ะ หมวดซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหลุดพ้นการบรรลุธรรม แต่ไปสนใจอะไรที่มันเป็นเรื่อง นอกแนวทางเป็นข้อความอาจจะเป็นคำกลอนเป็น ถ้อยคำไพเราะต่างๆ พอไปสนใจคำเหล่านั้นเนี่ยเป็นคำของคนนอกศาสนาเนาะ ในคำว่าของสาวกในนี้หมายถึงสาวกของ นักบวชอื่นนะไม่ใช่ศาสนาพุทธอย่างเงี้ย แล้วเป็นถ้อยคำที่มันดูเพราะ สุดท้ายพอฟังมากๆเข้าสนใจมากเข้าไอ้ธรรมะจริงๆที่พูดถึงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ หรือเรื่องวิปัสสนาหรือเรื่องการบรรลุธรรมต่างๆเนี่ยก็จะหายไป จะเห็นได้ว่าบางทีก็จะเหลือแค่หลักจริยธรรมทั่วๆไป ฟังถึงตรงนี้ได้ยินอะไรบ้างครับเอ่ยแต่ละคนมีหรือมีคำถามอะไรบ้างเรียนเชิญนะเจริญพรพี่อ๋อยพี่ตรงเนาะ โอเค เห็นครับ ใครมีอะไรเสริมมีอะไรถามไหมฮะ ไม่มีเนาะ
ครับก็
เอาคุณมาเชิญครับ
ครับ ก็ได้ยินว่าถ้าเราไม่ศึก เรื่องทุกอย่างที่เรารู้เลยครับถ้าเราไม่ได้แบบว่ากลับไปที่ แก่นของมันนะครับเราก็จะหลงทางไปเรื่อยๆเลยก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือศึกษาใน จุดเริ่มต้นบ้างอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อืม
ก็เหมือนตอนทำงานนะครับก็จะมีแบบว่าวัตถุประสงค์ของบทนี้เนื้อหาบทนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเราอ่านแต่เนื้อหาด้านหลังไม่ได้อ่านวัตถุประสงค์ด้านหน้าว่าเขาสื่อสารว่าอะไรเงี้ยมันก็จะหลงทางไปตอนทำงานอะไรเงี้ยอือฮึอยู่ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ ท่านอื่นนะครับมีอะไรจะเสริมมีอะไรจะถามหรือจะได้ยินอะไรบ้าง พี่ตรงมีอะไรเสริมไหม โอเควันนี้
ก็
เชิญครับ
ที่เห็นก็คือว่า เหมือนกับ เวลาเราเอา เหมือนธรรมะก็เหมือนกันเวลาเผยแผ่ไปก็มีอย่างอื่นมาเจือปนไปเรื่อยๆจนในที่สุดอันที่เป็น
อืม
อันเดิมก็หายไปอะค่ะ
อืม
อืม แล้วมันก็เป็นธรรมดาหรือเปล่าคะตรงที่มันเป็น
อ๋อเป็นธรรมดา
ในที่สุดธรรมะของพระพุทธองค์ก็จะหมดไปเหมือนกัน
หมายถึงว่า ชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นใช่เพียงแต่ว่ามันบทความนี้เป็นเรื่องของหรือพระสูตรตัวเนี้ยเป็นเรื่องการเตือนสติเนาะให้ระมัดระวังในการศึกษาในการปฏิบัติธรรม เพราะถ้าไม่ระวังมันก็การเสื่อมก็จะเร็วขึ้นใช่ไหม คือการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ที่มันดีขึ้นอ่ะหรือมันแย่ลง มีการเปลี่ยนแปลงเสมอๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนมันก็จะมีการเสื่อมแต่ทีนี้จะเสื่อมในยุคของเราหรือเปล่าล่ะ เราจะยอมให้มันเสื่อมนั้นในตอนนี้ไหม ถ้าเราไม่ยอมให้เสื่อมเราก็ต้องแบบทำอะไรบางอย่างที่เป็นการเผยแพร่ เป็นการยืนหยัดหรือเป็นการอย่างเช่นการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจธรรมะในแบบที่ มันเป็นอะ ตามความเป็นจริงนะคือนอกจากศึกษาแล้วปฏิบัติด้วยก็จะได้เห็นว่าอ๋อความหมายจริงๆมันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย บ่อยครั้งเนี่ย ภาษามันถูกจำกัดเนาะ คือจำกัดการรับรู้ของเรา เราก็ตีความแล้วก็ตัดสินไปตามความเข้าใจเดิม แต่พอได้ปฏิบัติธรรมแล้วมันก็รู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่นะอะไรเงี้ย เหมือนบางสำนักที่บอกว่าการบรรลุ พระโสดาบันนั้นแค่รักษาศีลได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยถือว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว บางสำนักก็อาจจะบอกว่า เนี่ยเห็นแสงเห็นสีตรงเนี้ยคือการบรรลุธรรมอย่างเงี้ยซึ่งคำพูดหรือคำอธิบายแบบเนี้ย มันเป็นการทำเป็นทำลายแก่นนะ อธิบาย การบรรลุธรรมด้วยภาษาง่ายๆแต่กลายเป็นว่า เฮ้ยมันง่ายจน คนทั่วๆไปไม่ต้องศึกษาไม่ต้องปฏิบัติธรรมก็เข้าถึงได้ป่ะเนี่ยหรือแค่ฟังธรรมก็ เวลาใกล้ตายเนี่ยใครๆฟังก็บรรลุได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องผ่านการปฏิบัติหรือว่าในชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย มันก็เป็นเรื่องที่ แปลกเป็นคำอธิบายที่แปลกๆนะครับ คือเรื่องนี้ถ้าเราฟังเผินๆก็อาจดูเหมือนจริงอ่ะดูเหมือนใช่อย่างเงี้ย จริงๆความหลากหลายมันมีอยู่เนาะความที่แบบ คำอธิบายนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าตราบใดเรายังไม่แบบเข้ามาสู่การเจริญวิปัสสนา โอกาสแห่งการบรรลุธรรมหรือการเข้าถึงธรรมมันก็เป็นไปไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่ จะให้เรามีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ได้เจริญวิปัสสนา นะครับ จะได้รักษาพระศาสนาไว้นะ เรารักษาผ่านการศึกษาผ่านการปฏิบัติเนาะผ่านการเผยแผ่ นะครับพี่อ้อยมีอะไรเสริมไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค
รีสอร์ทค่ะหลับแล้ว
อ๋อ
ลืมตื่น
งั้นเดี๋ยวเชิญทุกคนนะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ
ธรรมนีพร้อมไหมเอ่ยทุกท่านนะเรียนเชิญนั่งสมาธิกันเนาะ บางท่านอาจจะคุ้นเคยวิธีการต่างๆนะแต่อาตมาจะแนะนำวิธีหนึ่งซึ่งทำเป็นประจำนะ ส่วน วิธีของท่าน ท่านไหนมีวิธีการอยู่แล้วก็เรียนเชิญตามสะดวกเลย ก็วิธีนี้เรียกว่าการเจริญวิปัสสนาโดยการกำหนดรู้อาการท้องพองท้องยุบเนาะเป็นหลัก มีอะไรเข้ามาแทรกเราก็รับรู้สิ่งนั้น ตอนนี้หายใจเข้า รู้ถึงอาการพองก็พองเนาะหายใจออกท้องยุบก็ยุบเนาะ พองเนาะ ยุบหนอเรื่อยไปขณะที่ กำหนดอยู่อาจจะมีการเห็นภาพก็เห็นหนอเห็นหนอท่องในใจ อาจจะได้ยินเสียงก็ได้ยินหนอได้ยินหนอ ถ้าได้กลิ่นก็ได้กลิ่นหนอได้กลิ่นหนอได้ริมรสก็ริมรสหนอริมรสหรือสัมผัสทางกายนะสัมผัสหนอสัมผัสหนอเป็นต้น มีความนึกความคิดอย่างใดเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะ ก็กำหนดรู้ตามความเป็นจริงรู้สึกเครียดรู้สึกง่วง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรก็กำหนดรู้ตามนั้น ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลนะ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิดสาธุ ขอให้ท่านมีความสุขเนาะเจอกันวันหลังเนาะ